สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตอน 7 โมงเช้านะคะ Two nid กำลังจะออกเดินทางนะคะ พี่น้องรู้ว่าไปไสคะพี่น้องคะ Two nid จะไปเที่ยวภูทับเบิกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพราะว่าพี่น้องสังเกตได้นะคะ ว่าเตรียมหยังไปแน่เนาะพี่น้อง เตรียมอยู่หมดมื้อ มื้อวาน เอา ลืม ลืม นี่นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> มะนาวค่ะพี่น้องค่ะ มะนาวนะคะ Hello my friend, I will go to travel in the mountain in Phetchabun city, and I'm not forget for my papaya salad. I love papaya salad a lot. This one lemon for cook papaya salad, and this one very, very important to me. And this one very important to me. See? <laughs> พี่น้องคะ เอาครกไปนำ This one for make papaya salad. I'm not forget. I will bring from Udon go to เพชรบูรณ์ <laughs> นะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ บ่ลืมนะคะ ไม่ลืมกลิ่นอีสานบ้านเรานะคะ พี่น้องเนาะ แล้วก็กระเป๋านะคะ สำหรับแพ็คนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ซั่วสิออกได้
ค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังจะออกเดินทางนะคะ คุณนะ แม่เสือสาวก็ไปค่ะนะ <laughs> เอาครกแล้วก็อันถาดผ้าขาว มีทุกสิ่งทุกอย่างข้างหลังนะคะ พี่น้องค่ะ ไปเจอกันที่เพชรบูรณ์นะคะ ไปกันเด้อบัดนี้ค่ะ นี่ดีนะคะ สวนมะขามหวาน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Two nid มาถึงแล้วนะคะ มาเจอกับ Two nid lifestyle นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ตอนนี้ Two nid อยู่อันภูทับเบิกนะคะ วิวสวยๆนะคะ พี่น้องคะ เพิ่งมาหาที่พักเจอนะคะ หน้ากล้องเงียนไปทางไหนพี่น้อง อันนี้นะคะ ภูทับเบิก อันนี้คือห้องพักนะคะ อันนี้คือรีสอร์ทของเรานะคะ พี่น้องค่ะ มากับพี่กับน้องนะคะ พี่น้องคะ วิวสวยๆนะคะ สวยมาก แสงเข้าบ่คะพี่น้องคะ ดูวิวนะคะ วิวสวยมาก บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ฝนรินเพิ่งเซาค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้า ผู้ใดสนใจมากอะ มาที่พักตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่รีสอร์ทนะคะ สวยมากค่ะ พี่น้องคะ ตะวันซ่อน พาไปดูบ้านข้างบนนะคะ บ้านข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ บ้านใหม่นะคะ รีสอร์ทใหม่มาก
จะเป็นฝั่งนู้นนะครับ ไปทางอุทยาน ตรงนู้นเลย
ไอ้คนที่นิยมไปใช่ปะคะ
ใช่ครับ
มันมีอะไร
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ตรงนั้นก็เป็น ช่วงปีใหม่จะเป็นซากุระครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแค่
อันนี้คือรีวิวห้องพักนะคะ ประมาณนี้นะคะ คืนละ 1,000 บาท แต่ว่าจะมีชั้นปาร์ตี้ชั้นด้านบนนะคะ เป็นดาดฟ้าชั้นปาร์ตี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ พอตื่นเช้าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งวิวค่ะ นี่ค่ะ อันที่เป็นถนนแบบนี้นะคะ จะเป็นถนนขึ้นมานะคะ พี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ พี่น้อง นี่จ้า ดูวิวตอนเช้าๆก็จะประมาณ ก็จะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้พี่น้องคะ มันตอนบ่าย 3 แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่งมาถึงนะคะ รีวิวให้ทุกคนดูก่อนคร่าวๆ ตื่นขึ้นเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นแม่นอันรีสอร์ทไปทั้งหมดนะคะ บ้านสองหลังติดกัน เราจะเช่าทั้งหมดสามหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ
ให้มันต่อๆกันนะ เออ มันเป็น
สวยมากกัน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วิวบรรยากาศ เมื่อกี้มันมืดๆ นิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว ฝนตกเพิ่งเซานะคะ อันนั้นคือดาดฟ้าชั้นบนนะคะ
ไป ขึ้นไป เออ ดีมาก ไป ขึ้นมา ขึ้นมา เออ เออ ไป
อันนี้คือบรรยากาศข้างบนนะคะ เตรียมของกินมาเต็มที่ค่ะ วิวสวยมาก อันนี้คือดาดฟ้าชั้นบนนะคะ
บีมเห็นโทรศัพท์ป่ะบีม เนี่ย
อันนี้คือวิวรอบๆ สิ่งที่ขาดบ่ได้นะคะ
มาแจก
ครกค่ะ
แต่ว่าบ่มาแก้วอย่างเดียวอะ ขวดเดียวกินได้
วิวร้อยล้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ วิวร้อยล้าน วิวสวยมาก เพิ่งเสร็จนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ วิวดีมาก เอาครกมาด้วยนะคะ ดูวิวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ กินข้าวกินน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนพอเราเตรียมของเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ พากันเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย พากันมาขึ้นมาปาร์ตี้ตอนประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ มาฮอดภูทับเบิกพอดีนะคะ มาฮอดก็เตรียมของกันเลยจ้า เตรียมของกินนะคะ หมูกระทะนะคะ ตำส้มตำ แนวขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ พากันเริ่มดื่มนะคะ มีพี่น้องมากันหลายคนนะคะพี่น้องค่ะ เป็นประมาณ 20 ค่ะ ประมาณ 20 คนเนาะ มารถสี่คันนะคะพี่น้องค่ะ ขนของเครื่องดื่มมาจากบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ระยะทางที่ขึ้นเขามานั้นไกลมาก ทางชันมากค่ะพี่น้องค่ะ ชันมากๆ เลย ยังดื่มต่อนะคะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังหนาวเย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูจากสาวน้อยคนสวยของเราพุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นเริ่มใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ด้วยความที่ตื่นเต้นนะคะพี่น้องเนาะ <laughs> น้องไอรินนะคะ น้องไอรินเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูวิวบรรยากาศพี่น้องค่ะ สวยงามมาก วิวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สวยงามมากค่ะ อันนี้บ่าย 3 โมงครึ่ง เกือบจะ 4 โมงค่ะ จะเริ่มจะมืดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็น
มันบ่ทันได้ฟด มันบ่ฟดบ่สุก
ไอ้ปวด
โอ้ ก็มีแต่หัว เอาให้ข้างหลัง
ไว้ก่อน
เอาบ่น่ะ
โอ้ย บ่มีแขวกัด
ถ้วยไผอะแม่
เอานี่ไว้ ให้ลูกลงเขาเนี่ยเสียเจ้า
หมูกระทะ ส้มตำค่ะ
มื้อนี้วันศุกร์ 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 มื้อนี้วัน อาจารย์เจ้าลืมติ
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังอากาศเย็นมาก อากาศเย็นหลายพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ
มันสุกบ่ล่ะ กล้องเนี่ย มันแค่แดง มันคือแดงแค่นี้ดี
มันได้ซึมปานใดนะครับ แต่มันกดไปทั่วมันก็บ่ดำก็บ่มาตัว
เอาไว้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
บ่ได้เด้ เพิ่นสิเทียนหันหลังข้างๆ เด้ กล้องน้องค่ะกุ้ง
ใจเย็น ใจเย็น
เออ ใจเย็น ใจเย็น
ไปโลดให้มันกินขา
บ่สิว่าแผ่นดินไหวติสูหมอบลงใต้เตียง หมอบลงใต้เตียง บ่สิว่าเด้
เอาแนมกล้องหน่อย
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ มากับพี่กับน้องเนาะ
กล้องหน่อย
ยืนน้ำ เอ้ย ป้าน้องอยู่เนาะพี่
โอ้ บ่ได้เอื้อนแม่คือเข้าไปแล้ว
ช่วยน้องนอนหลับสบายไหม
ได้ไปพี่ไอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บามันเรียบร้อยเลย ไอ้ขี้แกนนี่เลย
ถ้าลูกไปนี่คือบ่นับ
แต่มันทันได้ซึม
บรรยากาศดีมากค่ะ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ได้แล้ว
พี่น้องคะ แล้วเบิ่งก้อนเมฆลอยขึ้นลอยขึ้นพี่น้องค่ะ สุดยอด โอ้ สะออน สะออนบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ พู้นนะ อันนี้คือภูทับเบิกนะคะ
พี่เล็กก็นั่งอยู่นี่ล่ะ หัวอากอยู่นี่ แม่บอกมันขอโทษทางนี้ดอก
เออ วางไปหาพี่พร ของพี่พร เออ
หนาวค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เทิงนี้หนาว
มักคัก แต่ว่าเดี๋ยวเขาไปส่งกินยากหลาย น้ำของน้ำย่านแม่แว่ย่านนั่น
หายหมด
เออ โทรไปถามแล้ว
พี่น้องคะ จุดจบค่ะ จุดจบสายแข็งก็จะประมาณนี้นะคะ หมูกระทะ ตอนตี 1 นะคะ ตี 1 ครึ่งค่ะ
ม่วน
พี่น้อง พี่น้องค่ะ
อ๋อ ก็บอกว่า บอกหมู่ว่า
เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่าวันเสาร์ไม่ต้องเข้า
ตอนนี้กำลังจะตี 2 นะคะ หนาวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ เสาร์อาทิตย์ต้องเข้ากะกับผู้ เพราะว่าผู้บ่ค่อยได้หยุด
เด็กๆก็ยังไม่นอนนะคะ หลานๆก็ยังไม่นอน นั่งเฝ้าหม้อ อันหม้อ
มักท่านี่นะ
หมูกระทะ
แบบว่าจะยิ้มก็บ่ยิ้มจังซี้นะ อมไว้ในนั้น อมไว้ อมยิ้มไว้อย่างนั้น อม
โอ้ยมาเก่งแท้ เล็กหน่อยเขาก็ใจคักอยู่
ที่เขา
นี่เด้ดอยมงน่ะดอยมงบ้านพักดอยมงที่เขาเบิ่ง
ที่เขา ดอยม่งดอยม่ง
อืม สวย ว้าเราอยู่ข้างบนเลยนะ โอ้เราอยู่ อืม นั่นไง ทางชันมาก
มองได้ศูนย์ที่ว่าเขาไปเที่ยวเราที่ว่าเขาไปเที่ยวมีสวนกะหล่ำเขาปลูกกะหล่ำหลายๆแม่นเขาคอคนจริงแม่นบ่เพชรบูรณ์คือกันเด้
มองอันที่เขาไปเช่าน่ะ
นี่เขาเริ่มมาถ่ายรูป นอนถ่ายเขาก็ใจเอาเด้เนาะ
ยกนิ้วใส่เพิ่นกันนะ วันน่ะ คักบ่ มื้อวานว่าสิยิ้มมันเป็นทางโค้งเลยมันยิ้มบ่ได้
เก่งเว้ยมอไซค์เป็นลอตเตอรี่กันโอ้ย
เจ้าเที่ยว
มาขายลอตเตอรี่ก็ขึ้นมา
เอาพามานอนอยู่จังสิฝันนั่นนะ เมื่อคืนบังเอิญบ่ได้ฝันเลย ยุ่งยากอยู่ ภารกิจหลายเมื่อคืนเนี่ย ลืมฝัน ย่างลงมันก็สิเร็ว เอายิ้มยิ้ม Photo ทางนู้นนะคะซ้ายมือ ยกนิ้วใส่เพิ่นแน่
บ๊ายบาย
ก็สิไปเห็นอยู่ในเพจว่าเจ้าของยิ้มแพ้แวอยู่นะ เจ้าคือลงเร็ว มันยังหมอกกำลังขึ้น ลูกน้องผมว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น
ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใด
น้องที่พาผมไปแล้วนี่เทื่อหนึ่ง เขาเจ้าก็ขนของมาคือกัน แนวอยากแนวกินคือกันเลย ปวดแขนก็เซาจักวางจักข้าวก็ได้ ถ่ายเอาจุดสำคัญ
จะถ่ายมันดอกหอย มึงมาเพื่อสิ่งนี้ อันนี้ไปตัดเอา
เซฟตี้สองระบบพุ้นเนาะ
อันนี้นะมาเที่ยวคนเดียวนะ เต้นคือหยังด้วยเนาะ
เต้น มาเที่ยวคนเดียวก็ชิล เต้นกับเสื้อผ้า
มีฮอดกาน้ำ กาฮัก กาน้ำน้อยๆ
เอาพี่พรยิ้มแน่ ขวามือน่ะ ยกมือใส่เพิ่น คือหันหน้าหนี โอ้ย
เทิงรถศูนย์นี่มีอันแม็กเหลือบ่นี่ เอาเก็บมีแม็กอยู่แม่นบ่ เก็บออกมาอยู่แม่นบ่ แม็กปิดจมูก
นี่แม่ไปผิดตัวหมู่บ้านนี่ ถนนตัว S มากค่ะ ตัว S พี่พร ตัว S
บ่มัก S
เอายิ้ม หนึ่ง สอง สาม นั่นน่ะ ยิ้มสวยๆ ดีเนาะ มานี่ก็มีคนมาถ่ายรูปเฮานะ